อองโทนี่ไปไหนแล้วครับ อ่ะ แล้วอองโทนี่ไปไหนอ่ะ อันนี้มาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เห็นไหมลูก มันกำลังว่ายน้ำอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมหนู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 ลองดูสิลูก เห็นไหมมันว่ายน้ำมาละโอ้โหตัวมันใหญ่ อีกตัวหนึ่งก็ว่ายไปนู่นละ หนูนั่งได้หนูร้อนไหมอ่ะ เออ อ่ะ ครับ มาไปไหนครับ ครับ เออนี่ดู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 นี่ดูดูตัวนี้มันเล่นนั่นตัวมันใหญ่ลูกดูก่อนสิลูกนี่โอ้ยดูดูมันหันมานี่ดูมันก่อนไหม โอ้ย นู่นมันผลักหินแล้วเนี่ยดูดูดูมันดูดูมัน มันใช้ปากผลักหินนั่นน่ะ โอ้ย มันเล่นอะไรมันนั่นน่ะ
Tomber, tu vas tomber. Mais il est... Tu vas pas là-bas. Tu viens ici. On s'en va.
ครับ ไปไหนครับ ดีๆนะ อาจารย์ชงนะ เอออาจารย์ชงนู่นนู่นนู่นปลามาแล้วข้างมันว่ายมาแล้วเห็นไหม นู่นนู่นเอานี่ดูตรงนั้น ตรงนี้วัวนู่นมันโผล่มาแล้วเห็นไหมดูมันโผล่มาแล้วเห็นปะ มันโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วเห็นไหมครับมันมาสองตัวแล้วนั่นดูดูมันสามตัวแล้วน่ะ โหมันโหมันหักหินใหญ่เลยน่ะดูมัน โอ้ยบังคนนะคะ อ่ะจะนั่งนั่งไหมลูกไปไหนอะครับ ไปไหนกำลังดูไปอีกแล้ว ดูก่อนนี่ดูดูนี่นี่ดูดูการแสดงก่อนสิลูก เนี่ย ดูดิมันน่ารักนะลูกอย่าเพิ่งไป เห็นมันคาบหินนั่นดูดูดูการแสดงครับ เอ้าไปไหนล่ะ เลิฟนี่ไปละ จอมแสบ <laughs> จะย้ายที่อีกแล้ว ไม่ดูก่อนละลูกอ่าลูกชายจะไปละกำลังดู ไม่ดูอ่ะลูก อ๋อมันมาแล้วนะมาดูสิ นี่ดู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  มันดูดูเอาท่านดูการแสดงมันเห็นไหมมันไต่หินดูดูสิลูก นี่เดี๋ยวค่อยไปเข้าไปดูมันไต่หินก่อน นั่น นู่นแม่กำลังดูอยู่เดี๋ยวค่อยไปลูกแป๊บนึง นี่ดูมันว่ายน้ำนี่ดูมันว่ายน้ำนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ ดูการแสดงมันก่อน นี่ดูเอาซิดูมันว่ายน้ำเห็นปะ นี่โอ้ยมามันดำน้ำ หายไปละ เออ เชียไปละ
Essaie de descendre un
อีเวอร์อะไรแต่เชลเชลวัว ครับ ไปไหนอะเอาไปนะอีเวอร์อะไร เอาไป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  ไปเลยอะไร ไปดูไหมจะไปหรือจะดู นั่นน่ะดูน่ารักดีลูก ดูการแสดงมันก่อน เห็นไหมมันเก่งอ่ะ ดูมันเล่นน้ำก่อนนะมันมันเนี่ยมันมันเห็นไหมมันผลักหินน่ะเห็นไหมลูก ถ้าหนูร้อนหนูก็นั่งได้นะครับนั่นดูดูดูการแสดงนี่ดูดูดูมันผลักมันเอาจมูกโอ้โหดูมันจะกินหินนั่นน่ะ ดูก่อนสิลูกเดี๋ยวค่อยไปดูปลา เออดูก่อนดูดูมันเก่งไงไม่รู้ มามาเอ็มมา <laughs> จะไปไหนอะลูก หืม ดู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 มันใช้ เออปะโอ้โหดูดูมันน่ารักดีอะเอ็มอะ ทำไมในเปอร์ปะนี่ดูมันอ้าปากก่อนนะตู เคเวอร์นะอินเทอร์เน็ตช็อคนี้อุ้ย เตะหินด้วยนั่น เห็นไหมองโทนี่ อีเหลที่เลชองดูดิ จะดูหรือเปล่าจะดูหรือจะไปลูก อีวัวอีวัววัว เอาน้องโอเคตามใจ เอาตอนนี้ครับ เอาที่จะดูแล้วปะลูกเพราะว่าป่าไปนู่นละ ป่ะป่ะป่ะ สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์อุ๊ยอุ๊ย เอาตอนนี้อีวัววัว ไปป่ะดูป่ะลูกถ้าไม่ดูก็ไปนู่นได้ลูกป่ะ เอาเอาไอเด็กคนนี้นี่ <laughs> สวัสดีนะคะพี่สวัสดีนะคะพี่สิทธิ์ เพราะว่าหนูไม่ไม่ได้ถ่ายทำตอนเข้ามาผ่านมาชั้นที่สองแล้วเพอเอิญเขาโชว์ อ่ะมาทางนี้ลูกมาจับมือแม่ อ่ะดีๆนะอย่าตกนะ อ่ะจับมา ขี้เกียจยืนถ่ายก็เลยถ่ายเฉพาะไอ้กลุ่มที่เขาแสดงปลาเมื่อกี้ค่ะ มาหนูมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ถ่ายสองชั้นที่ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิป ไอ้ไม่ได้ถ่ายไลฟ์สด อะไรลูกไปอยากดูแล้วไปดูนี่ก่อนการแสดงนี่ไปดูเร็วๆตามลงมา อ้าวเร็วๆสิเออไปดู แล้วเราไป อุ้ยเกือบตกบันได มีแต่สาหร่าย <laughs> คืออะไร คืออะไรอ่ะเขาส่องอะไรกัน เฮ้ยนี่เอานี่นี่ตัวนี้ มันลอยขึ้นไป ที่ไหนครับ เอ่อที่อาเรียมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เอ่อกามาค่ะฝรั่งเศสค่ะ เดินทางมาสองคลิปแล้วอ๋อสวัสดีค่ะ ชอบ ตั้งไม่ตั้งใจจะถ่ายไลฟ์หรอกคุณแอล ถ่ายเป็นคลิปไว้เพราะขี้เกียจถ่ายยืนถ่ายไลฟ์อ่ะบางทีอยากถ่ายรูปลูกก็เลยแบบว่า สองชั้นนี้ไม่ได้ถ่ายเลย เพราะเอิญเมื่อกี้เดินทางไปดูไอ้ตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวแล้วปลาอะไรนะ ไอ้ที่มันเล่นน้ำเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยโอเคงั้นก็ ไลฟ์ไปแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์นิดนึง <laughs> ไงลูกเอานี่มาดูสิลูกปลา จะไปอีกแล้วเด็กคนนี้ ชัดดีเหรอครับค่ะขอบคุณนะคะคุณคุณมนัสคุณเอ่อจะจอดไว้สักพักขอบคุณค่ะพี่สิทธิ์อ้าวลูกชายขี้เบื่อ <laughs> ดูไม่ทันจบย้ายอีกแล้ว อ่ะมาเล่นเกม <laughs> อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะอยู่ทางภาคใต้ฝรั่งเศสเมืองเมืองคาม่านะคะ คามา อาคาเรียมอาคามา ป่ะ แวบๆลูกชายขี้เบื่อ เมื่อกี้เจอปลาตัวใหญ่กับเต่าเต่ายักษ์ เต่ายักษ์แต่ว่าทำถ่ายเป็นคลิปสั้นไว้ อ่ะนี่เอาตัวนี้ครับมานี่เลยลูกมา พอลูกชายดูแป๊บนึงก็จะขี้เบื่อไง <laughs> ถ่ายไปไม่ทันจบเปลี่ยนที่อีกแล้ว ก็เลยแบบ ถ่ายแบบ โอเคเขาตอนนี้เปลี่ยนเป็นไลฟ์แล้วก็ไลฟ์ไปแล้วกันนะคะ เอ่อ ไทยไทยแลนด์ครับอ๋อไทยแลนด์ค่ะ อ่าที่นี่มาฝรั่งเศสอันนี้เป็นที่อควาเรียมฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวไอ้คลิปที่ถ่ายมาแล้วล่วงหน้าจะทำเป็นคลิปปกตินะคะเพราะว่า เดินทางมาชั้นสามละชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายไลฟ์แต่ถ่ายคลิป <laughs> เออ คุณคุณแอ๋วไม่นอนเหรอคะ อะไรคะ I love you I love you ขอบคุณค่ะ love ปลาก่อนนะคะนี่ปลาเยอะค่ะ เมื่อกี้ก็ไปวัดมาได้ชมวัดไหมคะไปทำบุญที่วัดมา อันนี้ค่าเข้านะคะสิบเจ็ดยูโรต่อท่านเด็กสิบสองยูโรทั้งหมดก็ สองพัน บาท ไทย อุ้ยตัวอะไรเนี่ย เอาที่ดูสิ หน้ามันมูโตอย่างเงี้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย ตัวนี้น่ารัก เออระวังโดนแฟนหนุ่ม โอเคค่ะคุณแอล ระวังอ่านก่อนระวังโดนแฟนดุอีกนะคะ เออก็นั่นนะคะว่าจะไม่ถ่ายนาน ถ่ายไลฟ์มาเมื่อกี้ตั้งใจจะถ่ายแค่ตรงนู้นไง ไอ้ตรงที่เขาโชว์ปลาดำๆเขาเรียกปลาน้ำเหรอ นั่นแหละ สายถ่ายให้คุ้มค่านะคะ <laughs> โอเคค่ะ อุ๊ย อะไรอะลูก ไดโนเสาร์
Yeah, mégalodon.
เมกาโลดง เดี๋ยวนะขยายกล้องปุ๊บ เมกาโลดง อ่ะ อุ๊ย shark เอาตัวนี้มาครับก่อนมาก่อนครับมาดู shark ก่อน ตัวมันใหญ่ลูก ดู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  นี่ดูดูดู shark ก่อน นี่มา shark ก่อนไอเด็กคนนี้ ลูกชายจะหนีไปนู่นอีกแล้ว เดี๋ยวคงถ่ายสักพักแล้วก็จะตัดไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเพราะว่าขี้เกียจยืนถ่าย Love can take photo comme ça เนี่ยเห็นปะ prends photo comme ça เอาไปเออ prends photo เออเดี๋ยว prends photo ดีกว่า เดี๋ยวโอ้จ่ายตังค์โอเค เสร็จปะครับ <laughs> เอามงมงปอกตาเบอร์ ฉลามวาฬอ๋อถ่ายให้คุ้มค่ะ ตัวมันใหญ่นะคะอืมกินกี่วันหมดแล้วเนี่ย ถ้ามองเช่นอืมน่าจะประมาณสามเดือนสี่เดือนเนาะอิ่มท้อง แล้วก็พูดแต่เรื่องกิน ลูกชายมานี่ครับ ฟันแหลม อันนี้ชั้นที่สามนะคะ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองผ่านไปแล้ว ถ่ายถ่ายคลิปสั้นไว้ ทำอะไรลูก
Appuie sur le un pour moi.
ลูกชายไปแล้วลูก สัญลักษณ์บ่งบอกอะไรไม่รู้ สงกรานต์นะคะ สงกรานต์ ชุดก็สงกรานต์นะคะ <laughs> ชุดสงกรานต์ค่ะ มาเดินอควาเรียม อะไรลูกอะเชม แล้วเลขวดซองลาบ้าเชมอะ บอกว่าอันนี้เนมปะ
Quel poisson?
ไอ้ไอ้คุณละนัว
Ah non, les, ouais.
ไอ้เชม
Les otaries, les phoques.
วีวีเชม เชมบัวบัวอันนี้เนบัวบัว <laughs> บัวบัว ขึ้นไปชั้นบน อันนี้อะไรกันลูก
Titi ici? Tu veux faire Titi là?
ระบายสีเหรอ เดซิเน่ เอาไว้คูลเลอร์ เออ
Une étoile, tu en as une étoile. Elle est là, l'étoile.
เดี๋ยวเอาแค่สิบห้านาทีแล้วก็จะตัดแล้วนะคะ กลัวคุณพ่อจะดุ ว่าพาลูกมาเที่ยวมานั่งยืนถ่าย แต่เขายังไม่ได้ว่านะ แต่เวลามากับครอบครัวเขาชอบให้ใช้เวลากับครอบครัวเดี๋ยวเอาแค่สิบห้านาที แล้วแอนก็จะ ตัด อะไรคะ เดี๋ยวก่อน ขอใส่แว่นตานะคุณแอล เมื่อก่อนสายตาไม่เสียนะ พอทำ YouTube มาสองปีแล้ว ตอบ ตอบคอมเมนต์บ่อย แล้วก็ทำคลิปบ่อย รู้สึกสายตามันเริ่มไม่ค่อยโอเคตอนนี้ เมื่อก่อนไม่ใส่แว่นตัดแว่นแล้วอะ เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อน การใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้มือถือมากๆนี่ไม่ดีต่อสายตา สายตา ใส่แว่นตาละ อ่านก่อนนะ เอ่อ พูดคุยแต่งเข้าเทศกาล สวยไหมล่ะคะ หน้ามันมาก เสื้อสงกรานต์ไทย <laughs> สงกรานต์ไทยนะ ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ <laughs> ชมต่อ ไปวัดไทยมาเมื่อตอนเช้า เขาก็มีรดน้ำทำความสังฆทานนำอาหารสดเสร็จเรียบร้อยก็ ชมการแสดงตอนบ่ายแล้วก็ออกมาเพราะลูกชายอยู่นานไม่ได้เด็กเขาจะไม่ค่อยอยู่อะไรตรงนั้นนานๆเนาะก็เลยออก โอเคออกมาแฟนตั้งเป้าว่าจะไปทะเลลูกชายบอกว่าอยากมาดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็เลยออกมา สิบห้านาทีละ น่าจะอยู่ตรงนี้นาน เดี๋ยวตัดเป็นทำคลิปปกติแล้วกันนะคะ ค่าเข้า สองสี่แปด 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 ประมาณคนละแปดร้อยบาทไทย เด็ก สิบสอง สี่ สี่สิบ เท่าไหร่อ่ะ สิบสองยูโร สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยกว่า อืม สี่ห้า ยี่สิบ ก็สองพันนั่นแหละ สามคน วาย สวยเนาะ เออ เบียงนะ ผัวเดซิเน่ <laughs> ทำไงลูก เอาสีชมพูให้แม่หน่อยสิลูก เออ ตรงนี้แหละ มันก็เป็นทักษะด้วยนะ เออ มีหลายอย่าง เด็กๆเล่นกัน เดี๋ยวขอไปดูปลาแป๊บนึง จริงๆแอนเป็นคนสายตาดีนะ ไม่สั้นไม่ยาวคุณแอล เข้าโครงการปีสองศูนย์ สายตาเริ่มมาใส่แว่นตาประมาณกลางปีที่แล้วอะ มองไม่ มองไม่เห็นตอนนี้ถ้าจะบอกว่า เวลากินข้าวอะ ยังมองไม่เห็นเลยอะ แบบ เราก็ยังไม่ได้แก่นะ แต่ว่าเวลากินข้าวมันเบลอแล้ว มันเบลออะ ก็เลยเออตัดแว่นตา ตอนนี้กินข้าวก็ใส่แว่นตาเลยปกติเป็นคนสายตาดี มันเสียไปแล้วล่ะ สายตาตอนนี้มันแก้ไขอะไรไม่ทันก็ต้องใส่แว่นเอา อืม ลูกชาย entertainment ระบายสี แต่จะอยู่ตรงนี้นานค่ะ บอกลาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปปกติแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวไป สิบเจ็ด นาทีละ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะ คุณมานัท คุณแอลนะคะ คุณ เอ่อ พิสิทธิ์นะคะ พิสิทธิ์ พิสิทธิ์ พิสิทธิ์ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม แอนก็ ทำคลิปปกติไม่ค่อยปัง <laughs> ทำไรอ่ะ มีหน้ามีตาหน่อยยอดถึงวิวเป็นร้อย <laughs> คลิปปกติคนไม่ค่อยมาชมเนาะ เออ ไม่เป็นไรทำ ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ ยังไงแอนขอ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายคลิปปกติแล้วกัน ขี้เกียจยืนถ่าย นะคะ แล้วพบกันใหม่ ไม่มีแล้วค่ะวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็กลับไป ลูกก็กลับไปเรียน สามีกลับไปทำงาน แอนก็นั่งอ่านหนังสือสอบต่อไปอยู่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวไงก็ ที่ถ่ายมาแล้วตอนตอนก่อนเข้าทางเข้าประมาณ สิบกว่านาทีนั่นแหละ เดี๋ยวลงคลิปปกติไปนะคะ แล้ว พบกันในวันถัดไปถ้ามีเวลาจะทำไลฟ์นะคะ คุณมานัทขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณแอล คุณแอลนี่เอา อุ้ยขอบคุณมากนะคุณแอล ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้โดนลิขสิทธิ์ไปด้วยอ่ะ ไปถ่ายทำที่วัด เป็นแบบว่า ถ่ายทำแล้วเขาก็ร้องดนตรีเพลงไทยเพลงลาวเพลงอะไรมาแล้วก็พูดพากเลยว่าถ้าโดนลิขสิทธิ์จะลบทิ้งนะคะปรากฏว่าเก้าสิบห้าวิว แล้ว YouTube ขึ้นคำว่าติดลิขสิทธิ์แบ่งปันรายได้ <laughs> ไม่รู้ต้องลบคลิปทิปหรือเปล่า หรือว่าถ้าแบ่งปันรายได้ก็เอาไปเถอะ แต่ไม่ลบคลิปหรือว่าต้องลบคลิปยังไงดีต้องลบไหมไม่รู้เหมือนกัน ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วกันนะคะ หมายเหตุไปแล้วคลิปติดลิขสิทธิ์เพราะว่ามีเสียงเพลง ร้องมาจากไทยลาว ก็ร้องในดนตรีของวัดนั่นแหละค่ะแต่ว่าช่างมันเถอะเราก็ถ่ายทำมาแล้วคนชมก็ตั้งร้อยวิวว่าเสียดายจะลบทิ้งเนาะ ก็ให้ YouTube ไปแบ่งปันรายได้ไปคลิปนั้นก็จะไม่ได้รายได้ไม่เป็นไร เรามีถ่ายทำเป็นสิบวันนี้ <laughs> โอเค ยังไงก็ได้มาเที่ยวแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆมาโชว์ ศิลปะไทยในต่างแดนไทยลาวไทยลาวแต่นี้ไม่ทางลาวเยอะกว่าไทยเพราะว่ามีคนไทยสองคนที่เดินมาทางมาวัดวันนี้ที่เหลือเป็นประเทศลาว เดี๋ยวจะขึ้นชั้นต่อไปแล้วนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปยี่สิบนาทีแล้วนะคะคุณเอลขอบคุณมากๆเลยนะคะพอละ ถ่ายนานๆกว่านี้น่าจะโดนคุณสาด่า <laughs> บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะโอ้ข้าววัวอุ้ย จะหงายหลังค่ะเดี๋ยวดูกันชั้นสามมีอะไรแล้วก็จะบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะคะไปละบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
Une sur le sable pour toute la région.